สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่เอ่อกำลังร้อนแรงเหมือนกันในยูเครนนะคะ เป็นเรื่องกฎหมายใหม่ฉบับหนึ่งที่ดูเหมือนจะส่งผลกระทบเยอะมาก กับหน่วยงานสำคัญสำคัญเรื่องต้านโกงของเขาค่ะ หน่วยงานต้านทุจริตนี่เป็นประเด็นสำคัญมาตลอด แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มีหลากหลายทั้ง Sky News Meduza Kyiv Independence Al Jazeera อี ยู Observer นอกจากนี้ยังมีบทบรรณาธิการความเห็นเข้มๆจาก ซี เอฟ Independence ด้วยค่ะ ก็น่าสนใจมาก เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันว่ากฎหมายนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนออกมาประท้วงกันเยอะแยะ แล้วมันจะกระทบอนาคตยูเครนยังไง โดยเฉพาะเรื่องการเข้าเป็นสมาชิก อี ยู ที่เป็นเป้าหมายของเขาเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวกฎหมายก่อนเลย รัฐสภายูเครนผ่านกฎหมายหมายเลข สองหนึ่งสี่หนึ่ง แล้วประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็เซ็นแล้วด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ประเด็นหลักๆเลยก็คือการปรับโครงสร้างอำนาจครั้งใหญ่เลยค่ะ คือเขาให้อำนาจเพิ่มขึ้นเยอะมาก กับตำแหน่งอัยการสูงสุดนะคะ ซึ่งอัยการสูงสุดเนี่ยประธานาธิบดีเป็นคนแต่งตั้งค่ะ อำนาจที่เพิ่มมาก็คือให้เข้ามาคุมหน่วยงานอิสระสองแห่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือนาบู สำนักงานต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ และซาโป สำนักงานอัยการพิเศษต่อต้านการทุจริต สิ่งที่น่าวิจารณ์และเป็นห่วงกันมากนะคะ คือกฎหมายนี้เนี่ยมันเปิดช่องเลย ให้อัยการสูงสุดสามารถเอ่อเข้าไปดูสำนวนคดีทั้งหมดของนาบูได้เลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีอำนาจสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรเลยค่ะ ถึงตัวนักสืบของนาบูได้โดยตรง สั่งให้โอนคดีไปให้หน่วยงานอื่นก็ได้ หรือที่น่ากลัวที่สุดคือ สั่งปิดการสอบสวนคดีทุจริตไปเลยก็ได้ค่ะ สิ่งนี้มันกระทบความเป็นอิสระเต็มๆเลยค่ะ นักวิจารณ์เลยมองว่ามันแทบจะยุบความเป็นอิสระของนาบูกับซาโปไปเลย ทำให้กลายเป็นเหมือนหน่วยงานลูกน้องภายใต้อัยการสูงสุดไปนะคะ แต่ทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้เขาก็มีเหตุผลของเขาในการออกกฎหมายนี้นะคะ ท่านก็ออกมาอธิบายค่ะ บอกว่าที่ต้องปฏิรูปเนี่ยก็เพื่อกำจัดอิทธิพลรัสเซียที่อาจจะแฝงตัวอยู่ในหน่วยงานพวกนี้ค่ะ ท่านอ้างถึงเรื่องที่มีการจับเจ้าหน้าที่นาบูบางคนที่ถูกกล่าวหาว่าเอ่อมีสายสัมพันธ์กับทางรัสเซียค่ะ แล้วก็พูดถึงคดีทุจริตใหญ่ๆ ที่มันค้างอยู่นานแล้วไม่คืบหน้าสักที ท่านก็ยืนยันว่านาบูกับซาโปก็ยังทำงานต่อนะ แต่ต้องมีความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้จริงจังกว่าเดิม เหมือนล่าสุดท่านก็เพิ่งเรียกประชุมหัวหน้าหน่วยงานพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ใช่ค่ะ ประชุมไปแล้ว แล้วก็สัญญาว่าจะทำแผนปฏิบัติการร่วมกันออกมาให้ได้ ภายใน สอง อาทิตย์ค่ะ แต่ถึงจะมีคำอธิบายแบบนั้นเนาะ เสียงจากข้างนอกจากประชาชนนี่ดังกว่าเยอะเลยค่ะ เกิดประท้วงใหญ่เลยในหลายเมือง ทั้งเคียฟ ลวีฟ เดนิโปร น่าสนใจมากว่านี่เป็นการประท้วงต้านรัฐบาลครั้งแรกเลยตั้งแต่สงครามเต็มรูปแบบเริ่มขึ้น สะท้อนว่าเรื่องนี้มันคงกระทบความรู้สึกคนยูเครนมากๆเลย ป้ายประท้วงนี่ข้อความแรงๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เช่น เอามือสกปรกออกไปจาก เอ็น เอ เราเลือกยุโรปไม่ใช่เผด็จการ แล้วที่สะเทือนใจก็มีพ่อของฉันไม่ได้ตายเพื่อสิ่งนี้ รวมถึงคอร์รัปชันกำลังปรบมือ อันนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะคะ ความรู้สึกของคนที่ออกมานี่เขากังวลเรื่องหลักๆ เลย คือเขามองว่านี่เป็นการทำลายความก้าวหน้าที่ยูเครนสู้มานาน เรื่องประชาธิปไตย เรื่องการต่อต้านคอร์รัปชัน โดยเฉพาะหลังการปฏิวัติยูโรไมดานปี สองพันสิบสี่ ค่ะ การเคลื่อนไหวครั้งนั้นเป็นการต่อสู้เพื่อให้ใกล้ชิดยุโรปมากขึ้น และต่อต้านการคอร์รัปชัน พอมาเจอแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกเหมือนมันถอยหลังเข้าคลองเหมือนจะกลับไปสู่ยุคคอร์รัปชันหนักๆ เหมือนสมัยประธานาธิบดียานุโควิชค่ะ บทบรรณาธิการของ Kyiv Independent ใช้คำแรงเลยนะคะ ว่าเป็นการทรยศต่อประชาธิปไตย แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าหรือนี่อาจจะเป็นความพยายามของเซเลนสกี้เองที่จะปกป้องคนใกล้ตัวที่กำลังโดน เอ็น เอ โอ้ประเด็นนี้ก็น่าคิดนะคะ ฟังดูเหมือนบางส่วนมองว่าเรื่องนี้มันกระทบขวัญกำลังใจคนในประเทศมากๆเลย มากค่ะ บางคนบอกว่ามันกระทบจิตใจยิ่งกว่าโดนรัสเซียโจมตีอีกนะคะ อี ยู น่าจะมีปฏิกิริยาพอสมควรชัดเจนเลยค่ะ โดยเฉพาะจาก อี ยู นี้ค่อนข้างแรง กรรมาธิการด้านการขยายสมาชิกคุณมาเรียคุสมิน เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าการก้าวถอยหลังที่ร้ายแรงเลยนะคะ serious step back เลยค่ะ แล้วก็เตือนด้วยว่านี่คือการละเมิดสัญญาที่ยูเครนให้ไว้ ซึ่งอาจจะกระทบโดยตรงเลยค่ะ กับการเจรจาเข้าเป็นสมาชิก อี ยู แล้วยังกระทบเรื่องเงินช่วยเหลือจากตะวันตกด้วยนะคะ เกี่ยวเต็มๆเลยค่ะ ทางฝรั่งเศสรัฐมนตรีกิจการยุโรปก็ออกมาพูดเหมือนกัน บอกว่ายังไม่สายเกินไปนะที่จะทบทวนเรื่องนี้ เรื่องนี้มันไปกระทบเส้นเลือดใหญ่ของยูเครนหลายเส้นเลยนะคะ ทั้งเรื่อง อี ยู เรื่องเงินช่วยเหลือ คือต้องย้ำตรงนี้ว่าความเป็นอิสระของ เอ็น เอ และ เอส เอ โอ เนี่ย มันเป็นเงื่อนไขสำคัญมาก ๆ ที่ระบุไว้ชัดเจนเลยในข้อตกลงต่างๆ ทั้งในกระบวนการเข้า อี ยู แล้วก็เป็นเงื่อนไขในการรับเงินช่วยเหลือทั้งการเงินทั้งเทคนิคมูลค่ามหาศาลเลยนะคะ จากตะวันตกจาก จี เซเว่น เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายภายในแล้วค่ะ มันสะเทือนไปหมดเลย ถูกจับตาดูใกล้ชิดมาก แหล่งข่าวตะวันตกก็รายงานตรงกันว่า ความช่วยเหลือในอนาคตนี้ผูกกับเรื่องนิติธรรมแน่นอนค่ะ เขาพูดชัดเจนเรื่องนี้ สรุปคือกฎหมายฉบับเดียวตอนนี้กำลังอาจจะสั่นคลอนทั้งอนาคตในยุโรป แล้วก็ความช่วยเหลือที่จำเป็นมาก ๆ ในภาวะสงคราม เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลมาก มีประเด็นปิดท้ายที่น่าสนใจจากบทบรรณาธิการ Kyiv Independence ที่เขาตั้งคำถามทิ้งไว้ว่า ในขณะที่คนยูเครนสู้รบหนัก ปกป้องโลกเสรีด้วยเนี่ย ชาติตะวันตกจะช่วยปกป้องประชาธิปไตยภายในของยูเครน ที่กำลังโดนผู้นำตัวเองท้าทายยังไงได้บ้าง เขาชี้ว่าถึงแม้ช่วยทางทหารมันไม่ควรมีเงื่อนไขนะ แต่เรื่องอื่นมันก็น่าจะมีช่องทางส่งสัญญาณหรือกดดันได้อยู่ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่คำถามต่อไปที่น่าคิดเหมือนกันว่า ถ้าแนวโน้มแบบนี้มันยังไปต่อเรื่อยๆ เนี่ย การลดทอนความเป็นอิสระของสถาบันต่างๆ เนี่ย เป้าหมายต่อไปจะเป็นอะไร หรือว่าจะเป็นสื่ออิสระก็เป็นไปได้ค่ะ หรือองค์กรภาคสังคมอื่นๆ อันนี้เป็นเรื่องที่คงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะผลกระทบมันกว้างกว่าแค่ยูเครนจริง ๆ ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะสำหรับสถานการณ์นี้
Важливо боротися з корупцією, щоб більше грошей йшло на З С У, на нашу армію. Чим більше буде ефективно держава використовувати наші ресурси і буде менше корупції, тим більше ми можемо направляти ресурси на наш захист і на нашу боротьбу.